อ่านหนังสือตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ
ก็จดแนวข้อสอบสรุปเป็นของตัวเองค่ะ จะได้จำเข้าสมองด้วยค่ะ
ก็จะอ่านในสไลด์ที่อาจารย์เคยสอนค่ะ แล้วก็สรุปเป็นเลคเชอร์ค่ะ
ของหนูจะเอ่อสรุปในเลคเชอร์เลยค่ะ ในชีตที่อาจารย์ให้ไว้ค่ะ
มั่นใจไหมคะว่ารอบนี้เราต้องผ่าน
ผ่านค่ะ มั่นใจค่ะ เอ่อ underscore m เก้า i l l i ค่ะ
P underscore O underscore ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
ก็อ่านหนังสือสอบครับ แล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีฮะทำการบ้านแบบฝึกหัดอะไรพวกเนี้ยครับ
เต็มสิบมั่นใจเท่าไหร่ครับ
สักเก้าครับ
ครับแจกปั๊บเลยครับ
B A N K จุด V R P ครับ
ก็คือเตรียมการสอบก็คืออาจจะวางแผนสักอาทิตย์หนึ่งหลังสอบแล้วก็ครับ แล้วก็วางแผนว่าการอ่านจะอ่านอะไรบ้างที่เขาออก มั่นใจมากก็อาจสักห้าเต็มสิบแล้วกัน R I G R underscore B A N T W T นะครับ
ขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบสำหรับภาคการเรียนที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ Good luck on your exams.